สวัสดีครับสายล่าครับผม วันนี้ว่าจะไม่เห็ดหัวส้าว เฮ็ดหัวส้าวเนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นควิกตัวเมีย เห็นเนาะ ที่เติมลมตัวเมียครับ นี่ตัวผู้เนาะ ผมได้ตัดไว้แล้ว เนี่ยตัวที่ตัดออกผมต่อจังซี่ครับ ตัดออกแล้วครับ ตัดออกกระเจีย อันนี้บ่เอาเนาะ ตัดออกกระเจีย เจีย เจีย พอเจียแล้วปั๊บ นี่ตัวเมีย อันนี้ตัวผู้ครับ ก็ตัดเหล็กตัวนี้มาบางๆ เอามาใส่พะเนียด แล้วก็จะเอาตัวเทิกใส่นี่เนาะครับเนาะ ปั๊บ เชื่อม เชื่อมมานี่ เดี๋ยวนี่ตะขอเหล็ก ที่ว่ากอกิ่งไม้ เดี๋ยวผมเชื่อมแล้ว เดี๋ยวผมสิเอามาให้เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับผม เขาเชื่อมแล้วนี่เนาะ เขาก็จะเจาะรูตรงนี้ ก็หม่องนี่สองหม่อง เอาไว้ถ้ายึดพะเนียด อันนี้ก็เหล็กเกาะกับหัวส้าว ก็สิเชื่อมจังซี่ครับ เดี๋ยวผมเชื่อมแล้ว เดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่งอีกขั้นตอนหนึ่งครับผม ครับผม จะมาเบิ่งหัวส้าวเนาะมันเนาะ นี่ครับผม เชื่อมแล้วครับ เชื่อมแล้วก็เจาะรูเนาะ อันนี้ผมวางบ่เกินกลางเท่าใดครับ บ่ปานใด อันนี้ตัวเถิก อันตัวนี้ผมมาแล้วครับ ตอนแรกว่าผมว่าสิเชื่อมใส่นี่แหละ มันเชื่อมบ่ได้ครับ มันเป็น คือเขา คือเป็นมีเนียม คืออิหยังสักอย่างนี่ครับ เชื่อมบ่ได้ ละลายเบิด ผมก็เลยเอาบล็อกตัวนี้มา บล็อกไขหัวเทียนครับ ไขหัวเทียนมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ เอามาซุบใส่นี่พอดีพอดีเลย เห็นบ่ครับ ซุบใส่พอดีกันเลย บัดนี้ผมก็เจาะ เจาะนี่นะ เจาะเนาะครับเนาะ เห็นบ่ เนี่ย เจาะนี่ เจาะจนสอดนี่แหละครับ แล้วก็ตอกเหล็กยัดเข้าไป ยัดเข้าไปปั๊บ มันบ่แน่นเนาะ ผมก็เชื่อมเหล็กต่อเหล็กใส่กัน อยู่ครับ แน่น แน่นเนาะครับเนาะ เนี่ยเนาะ บัดนี้ตัวนี้ก็ ตัวนี้อยู่นำพะเนียด เนาะ นี่ก็ซุบเลย เนี่ย เป็นลักษณะนี้เนาะ เฮ็ดเอาเองครับผม งบประมาณน้อยครับ แล้วเราจะปลดออกอะ นี่ เด้งปังเลย นี่ครับ นี่ ปลดออก หันซ้ายหันขวาได้สบายครับผม ฝืดอยู่เด้ แน่นอยู่ แต่เกาะข้างใดก็เกาะได้ ผมบ่อยากเชื่อมสองข้างนะ เชื่อมตัวข้างเดียวครับ แบบประหยัดครับผม หัวส้าว เนาะ เนี่ย อันนี้เป็นอันแรกที่ผมใส่ เฮ็ดแบบง่ายๆ <laughs> บ่งามดอกครับ เพราะบ่เปลืองเงินปานใดนะ เฮ็ดเอง นะครับ เชื่อมเอง เฮ็ดเองครับผม พอได้ใช้ครับผม บัดนี้มาเบิ่งพะเนียดเนาะครับเนาะ ผมก็เฮ็ดสีแล้วล่ะ เฮ็ดสีเรียบร้อยครับ โอเคอยู่ครับ ก็เฮ็ดสีใหม่งามอยู่ ครับเนาะ เอามาเฮ็ดสีใหม่ เข้าท่าอยู่ครับ แต่ว่ามีหม่องเปลี่ยนแปลงไปใหม่หม่องหนึ่ง เนี่ย หม่องนี้เนาะครับเนาะ เห็นบ่ นี่ไง มันสิล็อกเลยครับ เห็นบ่ นี่ เอาเหล็กธรรมดาเฮ็ดบ่ได้ครับ ต้องเป็นลวดสปริงครับ ล็อกเลย ครับ มันลงก็ล็อกปั๊บเลยครับ แล้วผมสิหาให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง หางเรียบร้อยแล้วครับ แป๊บหนึ่งเนาะ ได้แล้วครับ นี่ครับ เอาก้านหุ่งมาโยนใส่เบิ่ง สิลั่นบ่ ลองเบิ่งเนาะ พอลั่นลงมาแล้วครับ เบิ่งเด้อ เห็นบ่ ครับ มันสิล็อกเลยครับนี่ ล็อกอยู่กับหม่องครับ ดิ้นไปไสก็บ่หลุด ครับผม ก้านหุ่งหน่อยๆก็ลั่นครับผม ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำแหน่เด้อครับเด้อ พอได้เป็นกำลังใจให้ผมเฮ็ดคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ